อัลติสสีขาวไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ ตัวนี้เป็นรถของบริษัทฮิตาชิแคปิตอลนะคะ ทุกคน ตัวนี้มีประวัติศูนย์นะคะ เช็คที่มาที่ไปได้เลย สภาพสวยมากนะคะ ตัวนี้เลขไมล์ก็จะอยู่ที่แสนแปดนะคะ ทุกคน ราคาก็ดีมากๆนะคะ เริ่มผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ บอกว่าเคสซีทใหญ่ๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้นะ ใครชอบราคาประหยัดนะคะ คันนี้ก็เป็นตอบโจทย์นะคะ แล้วใครที่ถูกถูกโฉลกคันนี้นะคะ จัดมาเลยนะ รีบจับรีบจองมาก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าโครงสร้าง เดิมๆนะคะ พวกนี้รถ ปลดระวางนะคะ รถหน่วยงานนะคะ มีการเข้าศูนย์เช็คนะคะ ทุกๆหมื่นโลอยู่แล้วนะคะ ภายในกว้างๆแบบนี้ค่ะทุกคน ช่วงล่างก็โคตรนิ่มเลยนะคะสำหรับ Altis นะคะ ตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ใครสนใจนะคะ ตามต่อในคลิปนี้ให้จนจบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะนเพชรเพชรยนต์ค่ะทุกคนวันนี้นะพามาชมอัลติสสีขาวนะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด เนาะแล้วก็เป็นรถหน่วยงานของ ฮิตาชิแคปิตอลนะคะ ใช้งานอยู่ที่เขตปทุมวัน ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะ เริ่มผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ ทุกคนเลือกผ่อนได้แบบสบายๆนะคะ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ถูกๆนะคะ คันนี้ก็ยอดจัดล้นๆนะคะ ใครเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ทุกคนก็ตัวนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ ก็มีประวัติศูนย์ตั้งแต่หมื่นโลแรกเนาะเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ อยู่ตลอด เพราะเป็นรถหน่วยงานรถเช่านะคะ ก็เลขไมล์ก็คันนี้ก็อยู่ที่ประมาณแสนแปดนะคะ สบายใจได้นะคะทุกคนมีการเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวสีขาว ไม่ค่อยมีเข้ามาค่ะทุกคนเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆเลยนะคะ เก็บงานไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวสีผิวพรรณก็สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะคะ ตัวด้านหน้าโคมไฟนะคะ ก็สวยๆเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ ได้ไฟ daytime มาให้ด้วยนะคะ ตัวหลอดไฟไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวเลยนะคะ ดูดีเลยกระจังด้านหน้าและกันชนนะคะ อยู่ในสภาพดีค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ ไม่มีบิดไม่ผิดรูปไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ขอดูไฟด้านนี้สักหน่อยนะคะ ไฟสวยๆใสๆนะคะ ไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวเช่นกันเนาะนี่เลย สะเก็ดหินไม่ค่อยมีนะคะ ดูดีเลย สันเหลี่ยมคมนะคะ สันเหลี่ยมคมผิวพรรณนะคะ สวยงามเลยนะคะ ไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้ม แล้วก็ตะเข็บด้านนี้นะคะ ไม่แง้มไม่อาชิดๆเลย ไม่มีทำสีมานะคะ ตัวนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีสีแล้วก็ไม่มีสีหยดเยิ้มแล้วก็ไม่แง้มไม่อานะคะ ชิดๆสวยๆเลย ล้อแม็กได้ขอบ สิบหก มานะคะ ได้ล้อแม็กเทาดำเนาะแล้วก็ตัดกับโครเมียมนะคะ ดิสเบรกได้มาทั้งหมดสี่ล้อนะคะ ตัวนี้ได้เป็นยางดันลอปมานะคะ ตัวยางก็เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะทุกคน ยางปีใหม่มากนะคะ แล้วก็ดอกยางอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่ชำรุดนะคะ ไม่แตกลายงา ดอกยางเหลือเยอะมากๆนะคะ ซุ้มล้อด้านในค่อนข้างสวยเลย จุด mark จุดแต้มอยู่เดิมๆเลยนะคะ โช้คมาเดิมๆเลย สวยงามนะคะ ผิวพรรณด้านข้างนะคะ ไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มนะคะ สีสวยมาก กระจกตัวนี้นะคะ ปรับพับไฟฟ้าเนาะแล้วก็ได้ไฟเลี้ยวภายในตัวนะคะ มีโครเมียมคาดตามแนวกระจกมาให้นะคะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ยางขอบกระจกนะคะ ไม่มีชำรุดไม่มีแตกนะคะ ทุกคนสวยนะคะ แผงประตูนะคะ ไม่มีรอยขนแมวนะคะ ทุกคนไม่มีรอยเส้นขาวเนาะสวยนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ตรงนี้นะคะก็ หัวน็อตนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ เข้าไปดูตรงนี้ ไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ตัวนี้รับประกันโครงสร้างเลยเดิมๆนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวแผ่นเพจตัวนี้นะก็ผลิตเดือนตุลานะคะ ปี สองพันสิบแปด ไปปลายปีแล้วนะคะ หัวน็อตซอกนี้นะคะ ทุกคน ไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะ เดิมๆมาเลยสวยงามนะคะ ตัวยางขอบประตูนะคะ หรือว่ากระดูกงูพวกนี้อยู่ในสภาพดีไม่มีเสื่อมสภาพนะคะ แกะให้ดูกันสักหน่อยนะคะ นี่สปอตเม็ดอาร์คนะคะ ทุกคนเรียงตัวสวยๆเลยนะคะ ไม่มีขาดนะคะ สวยงามนะคะ โครงสร้างเดิมค่ะทุกคน คอนโซลนะคะ สวยนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยตั้งของนะฝ้าเพดานนะคะ ถ้าเป็นรถหน่วยงานพวกนี้จะไม่มีรอยจงรอยเจิมนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานพรมเพดานสวยๆเลยนะคะ สะอาด ตรงนี้นะคะ เอ๊ะเก็บของก็กว้างๆนะคะ ภายในของอัลติสนะคะ จะกว้างนะคะ เป็นรถที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะคะเบาะหนังสีเบจเบาะ bucket seat ใหญ่มากนะคะ นั่งสบายโอบรับตัวคนขับได้ดีเลย ตัวเบาะไม่ยุบไม่แฟบนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีชำรุดฉีกขาดนะคะ ไม่มีลอกออกมาด้วย เบาะสวยนะคะ ทุกคนอยู่ในสภาพดีนะคะ ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะ เนี่ยค่ะ แน่นๆเลยนะคะ ไม่มียุบไม่มีแฟบ นั่งสบายไม่ปวดตูดแน่นอนนะคะ มาดูด้านหลังกันต่อนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะก็ใครเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์เนาะ ราคาก็ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ยอดจัดล้นๆเลยค่ะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับเราได้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกมารับรถก็มีรถสไลด์บริการรับส่งนะคะ แผงประตูก็สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีแบบ รอยขาวนะคะ อยู่ในสภาพดีค่อนข้างดีเลยนะคะ ของเราตัวนี้ก็เป็นรถหน่วยงานนะคะ ส่วนมากเลย อืมเนี่ยค่ะ มีประวัติศูนย์เช็คที่มาที่ไปได้นะคะ สปอร์ตเมดอาร์คสวยงามนะคะ ทุกคนไม่มีขาด นะคะ รถไม่เคย มีประวัติชนหนักมานะคะ ไม่มีแบบไฟมงไฟไหม้เนาะรถตัวนี้โครงสร้างเดิมๆนะคะ ราคาของเราถ้าเทียบเท่ากับที่อื่นเนาะก็จะอยู่ในเรทกลางๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะเราคัดรถคุณภาพให้อยู่แล้วนะคะ ไม่มีรถ ช้ำรถยำมาแน่นอนสบายใจได้เนาะตัวนี้ก็ด้านหลังนี้ก็มีที่ชาร์จแบตให้นะคะ สองจุดหนึ่ง แอมป์ สอง สองที่สองรูนะคะ ตรงนี้ก็มีช่องเก็บของตัว เนี่ยค่ะ headroom นะคะ headroom legroom นะคะ เหลือเยอะนะคะ ทุกคนก็คือกว้างขวางนะคะ ยืดขาเหยียดขาได้ตามสบายเลยนะคะ ไม่เมื่อยแน่นอน ดูซอกตรงนี้นะคะ หัวน็อตก็ไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะ ดูดี เบาะด้านหลังนะคะ อยู่ในสภาพดีนะคะ ไม่ยุบไม่แฟบนะคะ แน่นๆตึงๆสวยๆนะคะ เข็บท้ายนะคะ ไม่แง้ไม่อาชิดๆสวยๆเลยนะคะ ตัวดอกยางนะคะ ค่อนข้างดูดีเลยนะคะ ทุกคนได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม มาด้วยนะของดันลอปตัวเนื้อแม็กก็ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนขีดข่วนมาเลย สวยนะคะ บอกเลยว่ายางใหม่มากๆนะคะเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วก็เหมือนจะแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ดอกยางเหลือเยอะมากๆแล้วก็สวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะซุ้มล้อด้านในภายในแบบนี้นะคะ ไม่มีโป๊สีทำสีมานะคะ แบบนี้เลยนะคะเดิมๆมาจากโรงงานสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ดูมาขนาดนี้แล้วนะคะ ทุกคนเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า นะคะ โทรหรือแอดไลน์มาได้เลย โทรเข้ามาปรึกษาไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ทุกคนตัวนี้สวยมากๆแล้วก็สีขาวนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ เข้ามาแป๊บเดียวก็ไปแล้วนะคะ ใครเห็นก็ รีบโทรมาเลยนะคะ ก่อนที่จะไม่ทันคนอื่นนะคะ ตัวนี้คานนะคะ ไม่บิดไม่งอเลย อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เนี่ยค่ะ สวยงามทุกส่วนนะคะ ดูด้านในกันสักหน่อยนะคะ ตรงนี้ มียางอะไหล่มาให้พร้อมแม่แรงอยู่ครบนะคะ แล้วก็ถุงอะไหล่เนาะอยู่ครบสมบูรณ์ค่ะทุกคน อุปกรณ์ครบนะคะ โครงสร้างเดิม ตัวนี้ดูยังไงนะคะซีลทางมะพร้าวอยู่แบบนี้นะคะ สีขาวๆแบบนั้น ฝั่งนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ท้ายเดิมๆเลยไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สวยงามค่ะทุกคน ดูตรงไหนอีกนะคะ ตรงนี้เลย ตะเข็บมาเดิมๆนะคะ ทุกคนตัวสปอร์ตเมนอาร์คอยู่ครบนะคะ หัวน็อตตรงนี้ไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ มาดูด้านนี้กันสักหน่อยนะคะ เหมือนกันเลยไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บด้านนี้นะคะ ดูเข้าไปลึกๆสปอร์ตเมนอาร์คมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกคนมันเป็นสีขาวเนาะถ้าทุกคนอยากมารับชมนะคะ หรืออยากมาดูรถได้นะคะ ก็มาเลยนะคะ ทุกคนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ถนนเสรีไทยเขตมีนบุรีนะคะ แต่ว่า ตัวน้ำเพชรเองก็รีวิวให้แบบละเอียดให้ทุกคนได้รับชมแบบ ทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะ เคลียร์ในคลิปนี้แล้วนะคะ ทุกคน ใครที่ดูอยู่ก็รีบเลยนะคะ ก่อนที่คันนี้จะไปก่อนเนาะกระจกตัวนี้ก็ไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะคะ ดูตะเข็บด้านนี้นะคะ ก็ชิดๆไม่แง้ไม่อ้าค่ะทุกคนสวยๆเลยนะ ท้ายสวยๆค่ะทุกคนท้ายเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมจมน้ำมาแน่นอนสันเหลี่ยมคมด้านข้างนะคะ สวยงามไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม แล้วก็ตัวสีก็เต็มๆสวยๆเลยนะคะ ตัวล้อตัวยางนะคะ ก็ได้ดันลอป ปียี่สิบสามเนี่ยทั้งสี่เส้นมานะคะ แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อ ดูซุ้มล้อภายในนะคะ สวยเหมือนกันค่ะด้านนี้ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ ไม่มีร้าวอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ดูแผงประตูด้านนี้นะคะ ก็อยู่ในสภาพดีนะคะ ทุกคนไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขนแมวนะคะ สวยงามนะคะ ตัวหนังตรงนี้ก็ไม่แตกไม่ลอกนะคะ อยู่ในสภาพดีเนาะ ยางขอบประตูนะคะต่างๆเนี่ยไม่มีเสื่อมสภาพเลย อยู่ในสภาพดีนะคะ ดีงามค่ะคันนี้ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มๆเลยนะคะ ราคานี้ก็ดีมากๆนะคะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ ทุกคนตัวนี้ก็เครดิตดีก็ฟรีดาวไปได้เลยเนาะ ด้านในก็กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอัลติสนะก็เป็นรถที่กว้างขวางนะคะ ภายใน นะคะ ช่วงขายืดเหยียดได้ตามสบายเลยนะคะ นั่งสบาย ตัวความสูง headroom ก็เหลือเยอะมากๆนะคะ นี่เลยตัวเบาะก็ อยู่ในสภาพดีนะคะ ไม่มียุบไม่มีแฟบเลยสวยงามนะคะ ด้านนี้ก็ดีเลยนะคะตะเข็บ เส้นได้นะคะ ไม่มีขาดนะคะ ไม่มีชำรุดสวยงามนะคะ ใครที่กำลังหารถไปใช้งานสักคันหนึ่งก็แนะนำเป็นอัลติสเลยนะคะ มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันเลยนะคะ ที่นี่ก็ชอบสีไหนนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ทุกคน ตัวนี้อย่างที่แจ้งไปเลย สีขาวไม่ค่อยมีเข้ามา ถ้าใครถูกโฉลกกับสีนี้นะคะ เจอคลิปนี้โทรมาได้เลยนะ ไม่ว่าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ค่ะ ทุกคนก็ตัวน้ำเพชรเองก็ผ่านการทำเคสมามากมายแล้วนะคะ พาทุกคนได้รับรถกลับบ้านอย่างแน่นอน สวยงามนะคะ ทุกคน แผงประตูไม่มีขีดข่วนไม่มีเส้นขาวนะคะ ภายในด้านนี้นะคะ เบาะสวยนะคะ bucket seat ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวเบาะค่อนข้างสวยเลย อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมากๆค่ะทุกคน นุ่มๆนะคะ ไม่ยุบไม่แฟบ แล้วก็ไม่ไม่แตกไม่ลอกไม่ร่อน แล้วก็ไม่ฉีกขาดนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะคะ หนังอยู่ในสภาพดีไม่แข็งนะคะ นุ่มๆแบบนี้เลยนะ น่าใช้งานมากๆนะคะ ตัวซอกนี้นะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขค่ะทุกคน อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์แบบนะคะ บอกแล้วว่ารถรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ สตาร์ทรถให้ทุกคนได้ดูกันสักหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็ได้ push start มานะคะ โอ้แอร์เย็นมากนะคะ ตัวนี้เครื่องเล่นวิทยุนะคะ รองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี ยู เอส บี ได้หมด เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นะคะ แอร์เป็นหมุนมือนะคะ ทุกคน แอร์เย็นเฉียบนะคะ ตัวเกียร์ออโต้ตัวนี้เนาะ ตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกมาให้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์หยักนะคะ ตัวนี้เลขไมล์นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบห้า กิโล มีประวัติศูนย์นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะอยู่ตลอดนะคะ ทุกคน คอนโซลก็สวยๆเลยนะคะ ใครได้ไปก็คุ้มๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะก็ตัวอัลติสนะคะ เป็นรถที่ใช้งานทนนะคะ ใช้งานได้แบบเป็นล้านโลก็มีนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะพรมด้านบนก็สวยๆเลย ไม่มียุ่ยนะคะ สภาพดี พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ได้เป็น สามก้านมาเนาะ แอร์แบ็กมีให้ เจ็ด ใบนะคะ รุ่นนี้ ตัวนี้ก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ เลือกโหมดได้ที่พวงมาลัยนะคะ ควบคุมหน้าจอได้เลย แล้วก็โลโก้ตรงนี้พวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ สีสวยๆชัดๆ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปรับชมตัวห้องเครื่องนะคะ ว่า ห้องเครื่องนะคะ ความสวยความเดิมอยู่ไหมนะคะ หัวน็อตเนี่ยมีแกะหรือเปล่านะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน ดูแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่สักคันหนึ่งให้เพชรยนต์ของเรานะคะ เป็นไม้แรกของคุณเลย แล้วก็ติดต่อน้ำเพชรมาได้เลยนะคะ พร้อมรับโทรศัพท์พร้อมให้บริการพร้อมให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ทุกคนรับชมกันต่อเลยนะคะ ดูตามคานกันสักหน่อยนะคะ ตัวนี้มีปั๊ม R ปั๊ม L นะคะ อยู่เดิมๆครบๆนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพดีนะคะ ตัวนี้ ดูนะคะ ดูรถให้ดูตามคานด้วยนะคะ ทุกคนอย่าดูแค่หัวน็อตเนาะคานนะคะ ถ้าเกิดมีชนมานะคะ มีบิดมีเบี้ยวแน่นอน แต่ตัวนี้นะคะ คานเดิมๆอยู่ในสภาพดีค่ะทุกคนรูกลมๆสวยๆสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ หัวน็อตไม่แกะไม่ไขเลย ไล่กันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ ดูจบในคลิปนี้บอกเลยว่าเคลียร์มากนะคะ ดูแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ ได้รถสวยไปแน่นอน แล้วก็สำหรับใครนะคะ อยากจะมาลองขับลอง test ได้ดูนะคะ ที่เพชรยนต์ของเราเลยมาเลยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ถนนเสรีไทยเขตมีนบุรีนะคะ ตัวนี้ใครเห็นคลิปนี้รีบจองมาเลยนะคะ ก่อนที่จะไม่ทันเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ รูกลมๆสวยๆตัวปั๊มโลโก้โตโยต้าตรงนี้มีนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ หัวน็อตด้านนี้นะคะไม่แกะไม่ไขนะคะ ทุกคน ตะเข็บนะคะ ตรงนี้ ชิดๆเลยนะคะ ไม่มีแยกไม่มีแง้มออกมานะคะ สปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะทุกคนจุด mark จุดแต้มเดิมๆสวยๆตัวนี้เป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะคะ ฝาโครงฝาครอบอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้แบตเตอรี่นะคะ เรารับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ถ้าเป็นลูกเก่านะคะ เปลี่ยนเป็นลูกใหม่ให้แน่นอน ตัวนี้แบตเตอรี่พร้อมใช้นะคะ ขึ้นไฟสีฟ้าแบบนี้นะคะ ทุกคน ใครหาอยู่นะ ใครหารถไปใช้สักคันอยู่นะคะ คันนี้เลยนะคะ น่าสนใจมาก ก็ ตัวนี้นะคะอยู่ต่างจังหวัดนะ อย่างที่แจ้งไปออกได้นะคะ ออกรถกับเพชรยนต์ได้ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะทุกคน อยากจะมาดูรถมาได้นะคะ โทรนัดน้ำเพชรมาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูแลพามาดูรถนะคะ หรือว่าอยากลองขับมาได้นะคะ ทุกคนจองหรือมัดจำมาก่อนได้เลยนะคะ คันนี้เป็นของลูกค้าแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้ จัดมาเลยนะคะ ทุกคนสวยนะคะ สีขาวใครถูกโฉลกกับสีนี้นะคะ จัดมาเลยนะคะ ไม่ค่อยมีมานะคะ สีขาวเนี่ยนานๆเข้ามาทีนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด เนาะตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะทุกคน ผ่อนเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลย ยอดจัดล้นๆเหลือๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็เลือกผ่อนได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนได้ยาวๆนะทุกคน แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็อยู่ที่สองอ่าสอง สองกว่าๆนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า อะไรประมาณนี้อยู่ที่ สี่ ปีนะคะ ถ้าสาอ่าถ้า ห้า ปีก็จะ สาม กว่าขึ้นไปไล่ลำดับขึ้นไปนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วก็ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์ด้วยก็ยิ่งดีค่ะ แล้วก็กดแชร์ให้ก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็สำหรับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ